วัตถุมงคลทั้งหมดที่วางอยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับได้ผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญในด้านพระเครื่องเครื่องรางหมดแล้วนะครับว่าเป็นเครื่องรางที่ไม่ทราบที่ครับ
ผมอะไม่ใช่คนที่ที่ไม่ศรัทธานะผมศรัทธามากวัตถุมงคลโดยเฉพาะวัตถุมงคลลึกลับเนี่ยก็เลยต้องมาทดสอบดูว่ามันจะยิงได้ไหมยิงออกไหมเพราะว่าบางชิ้นเราก็ไม่หาที่กันไม่เจอใช่ไหมพี่
ใช่ แหมดอกนี้นะถ้ายิงแล้วแช่นี่เป็นยังไงดาบนัท
ก็สามแสนคุยกันไม่รู้เรื่อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการขุนส่องทะลุฟ้าป็อปบางชันครับพบกันอีกเช่นเคยครับแล้วครั้งนี้ดูครับด้านหน้าผมเนี่ยครับวัตถุมงคลทั้งหมดที่วางอยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับได้ผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญในด้านพระเครื่องเครื่องรางหมดแล้วนะครับว่าเป็นเครื่องรางที่ไม่ทราบที่ครับมีอายุไหมมีครับถามว่าหลวงพ่ออะไรไม่รู้ครับอ้าวก็เป็นวัตถุมงคลที่ผมได้เก็บรวบรวมไว้แต่ไม่ทราบที่ฮะบางชิ้นนี่ก็อยู่กับผมมาเป็นสิบปีบางชิ้นก็ยี่สิบปีบางชิ้นก็ไม่กี่เดือนก็เอามารวมกันครับเนี่ยจัดเป็นหมวดหมู่แล้วก็ทำการทดสอบทดลองครับแต่ไอการทดลองของผมเนี่ยผมไม่สามารถที่จะทดลองเองได้ครับก็ต้องเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญครับในด้านการใช้อาวุธปืนและในด้านการเอาวัตถุมงคลมันควรจะปรับอยู่ในสภาพไหนระยะอยู่ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่มีความรู้ต้องเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญ
หน้าที่หลักๆตอนนี้ก็คือดูแลสนามยิงปืนของกองบังคับการปราบปราม
ครับใครที่อยากยิงปืนก็ต้องมาเจอ
ครับยินดีครับ
อ่าก็มาเจอดาบนี่แหละครับครับครับขออนุญาตเรียกชื่อชื่อเลยนะครับชื่อชื่อง่ายครับดาบนัทครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ดาบนัทครับในการทดลองครั้งนี้นี่ดาบนัทใช้อะไรในการทดลองบ้างครับ
อ่าก็จะมีอย่างแรกนะครับปืน
ครับ
ขออนุญาตนะครับปืนปลอดภัยแล้ว
ครับปลอดภัยแล้วนะครับ
ปืนปลอดภัยอ่าไม่มีกระสุนนะครับ
ครับ
เป็น ก๊อกสิบเก้านะครับ
เป็นปืนยี่ห้อก๊อก
ก๊อกสิบเก้า
สิบเก้าครับ
ครับผม อ่าซึ่งตัวนี้เป็นปืนของน้องคนหนึ่งอ่าได้มีความอนุเคราะห์ให้ยืม
ครับ
ให้ยืมมาทดสอบยิง
ครับ
นะเป็นปืนที่แต่งไกลแล้วไกลนิ่มมากนะครับ
ครับอ่า
กับอุปกรณ์ก็คือถุงมือที่ครอบหู
อ๋ออืม
แว่นตากันสะเก็ดเพื่อความปลอดภัยเพราะเราก็ไม่รู้ว่าผมว่าไม่ใช่คนที่ที่ไม่ศรัทธานะผมศรัทธามากวัตถุมงคลโดยเฉพาะวัตถุมงคลลึกลับเนี่ยก็เลยต้องมาทดสอบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจะยิงได้ไหมยิงออกไหมเพราะว่าบางชิ้นเราก็ไม่หาที่กันไม่เจอใช่ไหมพี่ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีความชำนาญในการใช้อาวุธและก็ไม่มีความเชี่ยวชาญในการเข้าใจในวิถีกระสุนเนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้อย่างที่อย่างที่เขาไปลองลองกันไปยิงไปวางไว้ในพุ่มไม้ในป่าเนี่ยถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันอันตรายครับ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ อ่าแล้วพลาด อืมอืม ครับครับครับ
อันนี้เรามาลองกันที่สนามเลยเพื่อความปลอดภัยโดยมีอุปกรณ์
ครับ
safety
ครับ
ครับผม
ผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราจะเริ่มทำการทดสอบวัตถุมงคลชิ้นที่หนึ่งซึ่งเป็นตะกรุดเชือกไนล่อนเชือกถักอยู่นะฮะเพราะนั้นงานของตะกรุดนี้ก็ประมาณยุคปี
เชือกถักแขน ครับผม
สองพันห้าร้อย กว่าขึ้นมาครับเริ่มเลยไหมครับ
เริ่มเลยครับ
เรียนเชิญครับมา เดี๋ยวผมขออนุญาตไปพูดอยู่ด้านหลังเลยนะครับครับ มันก็ ตอนนี้นะครับเราก็ต้องให้ดาบนัทมีสมาธิในการที่จะทดสอบนะครับ ครับวัตถุมงคลชิ้นที่หนึ่งนะครับ อยู่ในสภาพเป็นยังไงครับ
กระจายครับพี่
อ้าวกระจายนะครับหยิบให้ดูเลยครับ อ้าวเดี๋ยวหยิบมาทดสอบตรงนี้เลยนะครับว่าข้างในมีอะไรครับเปิดเลยครับดาบนัทครับมีรอยจานอะไรไหมครับ
มีจางๆเป็นเหมือนตัวหนังสือวาดด้วย ขีดๆเฉยๆพี่
อ้าวเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะส่องดูเลยครับ
ครับผม
พิสูจน์เลยครับ เพื่อความชัดเจนครับ
แต่ไม่น่าจะเป็นจานจากเกจิเพราะว่าปกติแผ่นโลหะบางขนาดนี้จานมันจะต้องนูนขึ้นมาเลยเนาะ
อืม จบแล้วนะครับในในการทดลองชิ้นที่หนึ่งนะครับอ่าโอเค อันนี้ก็เป็นดอกที่สองนะครับที่เป็น
ครับผม ตะกั่ว
เป็นตะกั่วครับเป็นประหลัดขิกเนื้อตะกั่วทีนี้จากนั้นครับเป็นประหลัดขิกเนื้อตะกั่วเนี่ยเพราะนั้นในการทดสอบเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้างครับ
เดี๋ยวผมผมจะขออนุญาตใช้เทปกาวนะครับ
ครับเนี่ยเพื่อจะปิดปิดเพื่ออะไรครับ
เพื่อการสะเก็ดที่มันแตกสะท้อนผลจาก
อ๋อเพื่อลดแรงสะท้อนครับเพราะว่าตะกั่วมันแข็งหัวลูกปืนก็แข็งมีการกระจายแน่นอนครับจากการยิงอ่ะอ่าครับครับอันนี้ก็เพื่อ safety กับผู้ทดสอบครับครับ
เริ่มเลยนะครับ
ครับเราจะเริ่มเลยนะครับเป็นลำดับที่สองนะครับดาบนัทครับเรียนเชิญตามสะดวกเลยนะครับผมขออนุญาตที่จะถอยออกมาแล้วก็ ยืนดูครับ เป็นยังไงครับดาบนัทครับ นี่ครับวัตถุมงคลชิ้นที่สองนะครับที่เป็นตะกั่วเก่าครับอ่าอันนี้น่าก็น่าจะยุคประมาณสัก สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับครับเนี่ยแล้วดูข้างในครับเป็นเนื้อตะกั่วเลยครับ นี่ครับขออนุญาตที่จะส่องดูหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับคือของพวกนี้ เชื่อไหมดาบนัทใครอย่างเราเนี่ยหยิบแผ่นทองแดงขึ้นมานึกสนุกขึ้นมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเล็กก็นั่งเขียนฉันรักเธอแล้วก็ม้วนก็ยังถ้าไว้อีกสิบปีก็ยังเก่านี่แหละครับเราต้องการที่จะทดสอบเพื่อให้รู้ว่ามันมันมัน
ใช่ เจอ เจอของสายเพชรบุรีนี่มีแกะออกมาเป็นรักหน้าเด็กโง่
รักนะเด็กโง่ก็มีครับอันนี้ไม่ได้เป็นการลบหลู่ฮะแต่มันเป็นเรื่องจริงที่คนมันชอบอุตริเหลือเกินนะครับก็เล่าให้ฟังครับอันนี้เป็นชิ้นที่สองครับอ้าวนี่ครับเป็นตะกั่วตะกั่วยังไม่เหลือเลยนะดับนั้น
ใช่
ชิ้นที่สามครับจะเป็นวัตถุมงคลที่ไม่ทราบที่นะครับ
ครับผม
อ่าเนี่ยลองมาสองชิ้นแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดอ่าก็ยุคปี สองพันห้าร้อย กว่าขึ้นมาประมาณสองกว่าแหละครับเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวผมขออนุญาตแปะแปะไว้เพื่อกันสะเก็ดถอยหลัง
อ่าครับ ครับก็จะทำการทดสอบเป็นตะกรุดดอกที่สามแหมดอกนี้นะถ้ายิงแล้ว แช่นี่เป็นยังไงดาบนัทยิงแล้วแช่นี่เป็นยังไงครับดอกนี้
ก็สามแสนคุยกันไม่รู้เรื่องครับราคา
อ่า <laughs> ดาบนัทบอกโอ้ยไม่ต้องสามแสนหรอกห้าหมื่นแสนหนึ่งดอกละห้าหมื่นแสนหนึ่งก็น่าจะไปแล้วมั้ง
ใช่
<laughs> ก็ขำๆครับไม่ให้เครียดครับก็เป็นการที่ว่าเราพูดเพื่อให้ท่านสบายใจว่า ไม่อยากให้เครียดจากการลองวัตถุมงคลมากกว่าครับ ครับก็เนี่ยลองให้เห็นครับอ้าววัตถุมงคลชิ้นที่สามครับเป็นตะกรุดทองแดงครับขนาดเขาเรียกตะกรุดโทนใช่ไหมฮะอย่างนี้ยาวๆอย่างนี้เขาเรียกตะกรุดโทนฮะก็เรียนเชิญดาบนัททดสอบได้เลยนะครับถ้าพร้อม
ผมอะไม่ใช่คนที่ที่ไม่ศรัทธานะผมศรัทธามากวัตถุมงคลโดยเฉพาะวัตถุมงคลลึกลับเนี่ย
แหมดอกนี้นะถ้ายิงแล้วแช่นี่เป็นยังไงดาบนัท
ก็สามแสนคุยกันไม่รู้เรื่อง
ดอกที่สามเป็นยังไงบ้างครับดาบนัทครับ เหลือครึ่งเดียวอีกเช่นเคยครับอ้าวอันนี้ก็เป็น ตะกรุดไม่ทราบที่ดอกที่สามครับอ้าว
ชิ้นส่วนชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนมีไหมเอ่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอ๊ะมีไหม หูกระจายหายขนาดนั้นใช่เหรอครับ
นี่นี่นี่ ไม่ใช่
ชิ้นส่วนยาวไหม
ยาวยาว
ไม่เป็นไรก็เดินหาดู หรือกระจายไปหมดแล้วครับ ผมว่ากระจายครับ เนี่ยแผ่นโลหะทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยแผ่นตะกรุดทั้งนั้นเลยที่เรา ยิงอ่ะกระจายหมดครับดาบนัท
เหลือครึ่งเดียว
เหลือครึ่งเดียวฮะกระจายหายครับ เนี่ย เนี่ยแรงแรง โอ้โห ครับเนี่ยฮะก็ลองให้เห็นครับเนี่ยหยิบมาวางนะครับวัตถุมงคลชิ้นที่สามครับ
ห้ามลองเองนะครับ ถ้าไม่มีความชำนาญในการใช้อาวุธ
ห้ามลองเองเด็ดขาดครับ ครับ
ห้ามไปลองเองเด็ดขาด เพราะมันมีการอันตรายที่เกิดจากสะเก็ดได้
ครับ ชิ้นที่สี่นี่ผมขอเป็นตะกรุดเงินอีกครับยังคาใจเรื่องตะกรุดเนี่ยครับนี่ฮะนี่ฮะตะกรุดเงินฮะเป็นตะกรุดเงินนะครับดอกนี้ดอกคู่เลยนะครับเราเอาคู่เลยนะ
อ่า ได้ครับได้ได้ ดอกเล็กนี่ต้องใส่ซองพี่เพราะว่าน่าจะน่าจะยิงไม่โดน
อ่าดอกเล็กนี่ใส่ซอง ครับเนี่ยฮะ
แต่ว่าถ้ามันออกก็คือก็คือกระสุนออกใช่
ก็คือถือว่าออกนะเป็นตะกรุดเงินทั้งคู่นะครับ
ใช่
วัตถุมงคลชิ้นที่ สี่ครับ เป็นตะกรุดเงินเก่าครับที่จะนำมาทดลองในวันนี้นะครับ เป็นไงครับ ดูก่อนนะครับวัตถุมงคล โอ้โห อย่างนี้ถือว่าถือว่ายังไงครับเนี่ย
ถือว่า
เข้านะกระจายนะทั้งสองอันนะเพราะมีสองอันนะ
เข้า
โอเคจะได้
ยู่ทั้งสองดอกเลย
ยู่สองดอกเลยใช่ไหมอ๋อผมนึกว่าดอกเดียวครับ นี่ครับเป็นเป็น เนี่ยผมอยู่กับผมมานานมากเลยเนี่ย นี่ก็อยู่มานานเนี่ยนี่ก็อยู่มานานเนี่ยพวกตะกรุดเงินเก่าเนี่ย
ดอกนี้ขาดเลย ดอกนี้ยู่
แกะเลยครับดูว่ามีรอยจานไหม อ๋อเป็นเหมือนลักษณะเป็นเป็นแผ่นเขียนชื่อเขียนแบบเหมือนแบบ
ใช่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 
อุทิศส่วนกุศลอะไรแบบนี้ด้วยอ่าตัว
ใช่ใช่
อ่าเนี่ยฮะเนี่ยประมาณเนี่ยมีตัวหนังสือมีตัวยันอะไรอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอ่า ประหลัดขิกไม้ถามว่าเก่าไหมครับดาบนัท
เก่าครับเก่าแน่นอน
คุยกับดาบนัทน่ะต้องมีห้าสิบปีไหมดาว
เก่า เก่าเก่าแน่นอนเพราะว่าเสี้ยนไม้มันมันรัดตัวแล้วก็ขึ้นเสี้ยน
โอ้โห ใจจะขาดอ่ะผมเอาแต่ละอย่างมันของเก่าเนี่ยใจจะขาดเหมือนกันอยู่กับผมครับก็ทำการทดสอบชิ้นที่ห้าครับ นี่ครับก็เตรียมตัวใส่ถุงมือใส่เครื่อง safety ทุกอย่างนะครับแล้วก็เริ่มทำการทดสอบ วัตถุมงคลที่ไม่ทราบที่ชิ้นที่ห้าครับ เป็นไงครับ
อะไรจะมาสู้ลูกปืนได้ล่ะครับ
อ๋อครับก็อันนี้ก็เป็น ปลัดขิกไม้นะครับไม้อะไรนะดาบนัท
อ่าผมดูเป็นไม้คูณครับพี่
ไม้คูณเก่านะเก่าไหมต้องมีห้าสิบปีนะครับเนี่ยผมดูแล้วก็ไม่มียันไม่มีจานอะไรด้วยฮะมีแต่เนี่ยฮะเคลือบเก่าไว้เฉยๆเนี่ยแล้วก็ไม่มียันไม่มีจานเพราะนั้นผมเลี่ยงที่จะ
เก่า
ลบหลู่อะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วเพราะนั้นเราเอาของเก่าที่ไม่ทราบที่ดีที่สุดครับดาบนัทครับว่าไงครับ
เดี๋ยวจะมีอีกสองชิ้นเนี่ยมันปลอดภัยอยู่แล้วผมดูแล้วว่าปลอดภัยเดี๋ยวจะให้มือปืนมือปืนมายิง
ครับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการใช้อาวุธปืนเหมือนกันครับจะมาทดสอบอีกเช่นกันครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเหลือวัตถุมงคลอีกสองชิ้นใช่ไหมเราทดสอบไปแล้วโดยดาบนัทไปห้าชิ้นแล้วครับอ่าเหลืออีกสองชิ้นนี่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งนะครับอ่าครับก็เริ่มวัตถุมงคล
ติดแล้วติดตั้งไว้แล้วครับ
ชิ้นที่หกครับติดตั้งไว้แล้วนะครับกล้องดูเลยนะครับเป็นตะกรุดทองแดงเก่าคู่ก็อยู่กับผมมาหลายสิบปีอีกเช่นกันครับเนี่ยครับนำมาลองให้ท่านไม่รู้ที่ฮะหาที่มาเป็นสิบปีแล้วครับ ก็ยังไม่เจอเพราะฉะนั้นเราลองมานำทดสอบครับเรียนเชิญครับ
พร้อมแล้วเริ่มยิง พักปืน โหลด พร้อมแล้ว เริ่มยิง
เป็นไงครับดาบนัทครับ
จะเหลือแล้วครับ
อ๋อครับ สองดอกเลยไหมครับดอกครับ ดอกหนึ่งนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยครับไม่เหลือครับ ครับอ้าวนี่ฮะให้เห็นเลยครับ โอ้โหบี้บี้อย่างนี้ไม่เหลือแล้วครับแรงไปขนาดนี้ครับก็วัตถุมงคลชิ้นที่หกก็ ตอนนี้ชิ้นที่เจ็ดนี้จะเป็นวัตถุมงคลรวมครับเนี่ย
รวม รวม
รวมเลยครับที่ว่าเก็บเก่าๆไว้ก็ทดสอบเลยครับเชิญเชิญดาบนัทเลยครับ
พร้อมแล้ว เริ่มยิง โหลด พร้อมแล้ว เริ่มยิง
เป็นไงบ้างครับ
ครับโหลดเก็บปืนใส่ซอง
กระจายครับ โอ้โห กระจายอีกเช่นเคยครับ เนี่ยครับก็ทดสอบให้ท่านเห็นครับอ่านั่นเลยครับ โอ้โหอย่างนี้ก็ถือว่าไม่เหลือหรอกครับ
ครับใช่
ถูกไหมครับโอ้หายไปหลายดอกครับกระจายหมดแล้วครับก็ถือว่าเข้าครับถือว่าถือว่าทดสอบนี้ก็ถือว่าเข้านะรู้นะครับ
ใช่ใช่ เข้าครับ
นี่ครับก็มีจานไหมมีครับเนี่ย
จาน
จานเลยครับ
โอ้พี่อันเนี้ยเหมือนดอกเงินเลย
คือ
ลายมือคนคนเดียวกันแล้วก็เป็นเขียนอะไรก็มั่วเขียนมั่วอันนี้ไม่ใช่รอยจานจะมีดอกนี้เป็นรอยจาน
หน้า อ้าว เนี่ยแต่ว่ามันมีอายุมันเก่าเห็นไหมเนี่ยนี่แหละเป็นประเด็นปัญหา
ใช่ใช่ ใช่
ที่คนบางคนห้อยมาทั้งชีวิตแต่ข้างในมันเป็นอะไรอ่ะก็ไม่รู้เห็นไหมเพราะว่ามันไม่ทราบที่ครับ
ใช่
มันก็เลยต้องพบกับเหตุการณ์เช่นนี้ครับแต่ถ้ามันเป็นทราบที่แล้วชัดเจนในวงการสากลยอมรับไม่ใช่ปัญหาครับเราไม่ลองครับ
ใช่ครับ
<laughs> ครับโอเคนะครับรับทราบทั่วกันเลยนะครับครับอ่ะนี่ครับ เป็นไงครับขออนุญาตเข้ามากลางหน่อยครับอ้าว คุยหน่อยครับก็ผู้ทดสอบอีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้ช่วยของดาบนัทนะครับในการยิงนี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับในการทดลองวัตถุมงคลเนี่ยครับครั้งแรกในชีวิตเลยไหมครับ
ครั้งแรกครับ
เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับผมเห็นมีโพสต์ต้องแบบคอยประกบอยู่ข้างหลังเลยนะพอลองเข้าไปปึ้งเข้าไปนี่นัดแรกนี่รู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้น ตกใจนิด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณคิดไหมว่าก่อนที่คุณจะยิงเนี่ยถ้ามันไม่ออกเนี่ยคุณจะทำหน้ายังไงไหม
น่า
หรือไม่คิด
ไม่คิดครับ
อ๋อคุณก็เชื่อมั่นว่า
ครับ
ในตัวคุณว่าคุณจะต้องเล็งให้ตรงที่สุดแล้วก็แม่นยำที่สุดเท่านั้นที่เหลือก็ปล่อยให้เหตุการณ์มันเกิดตามจริงถูกไหมครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะว่ามันแบบถ้าไม่ออกผมจะทำยังไงอะพี่ผมจะกล้านัดที่สองไหมปืนผมจะแตกไหมไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น
ครับ
นะโอเครับทราบครับ ครับคุณผู้ชมครับรายการขุนส่องทะลุฟ้าป็อปบางชันก็นี่แหละครับนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้เห็นผมรู้อะไรผมเห็นอะไร ท่านก็ได้เห็นได้รู้ไปพร้อมกับขุนส่องทะลุฟ้าป็อปบางชันครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามขุนส่องทะลุฟ้าป็อปบางชันและช่องเช็ดคกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสามคนก็ต้องลาไปก่อนทั้งดาบนัทแล้วก็ผู้ช่วยดาบนัทแล้วก็ผมขุนส่องทะลุฟ้าป็อปบางชันต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ